ป๊าป๊า หนูอยากฟังเรื่องของป๊าป๊า
อยากฟังเรื่องอะไรล่ะ
เรื่อง โลกที่ป๊าป๊าจากมา
ได้สิ คงต้องย้อนความกันสักหน่อยแล้วนะ
ค่ะ
โลกที่แบบป้าจากมาน่ะเป็นโลกที่มีสีฟ้าเข้มเพราะชั้นโอโซนมันหนามาก แก๊สต่างๆเลยถูกกักเก็บไว้ในดาว และวันพระจันทร์เต็มดวง จะสามารถมองเห็นแสงเหนือที่สะท้อนกับแก๊สในชั้นบรรยากาศได้ด้วยนะ เป็นโลกที่เทคโนโลยีนั้นพัฒนาไปไกลมากเลยล่ะ แต่ปัญหาคนตกงาน ก็เยอะมากด้วยเช่นกัน แถมรัฐบาล ยังมองว่าคนพวกนี้เป็นบุคคลที่ไม่มีความสามารถทำอะไรให้ประเทศไม่ได้ ทำให้เมินเฉย และจับคนพวกนี้ส่งเข้าวันเฮาส์ เป็นเหมือนบ้านเอื้ออาทรนั่นแหละ ต่างกันแค่ว่าที่นี่ มันมีโครงการบางอย่างซ่อนอยู่ โครงการที่สร้างหมารับใช้ให้รัฐบาลเนี่ย ในวัยเด็กนะป้าถูกเก็บมาเลี้ยงโดยคนไร้บ้าน ซึ่งป้าเองก็เป็นคนที่ได้รับผลกระทบ จากภาวะตกงานด้วยเช่นกัน ก็ เขาก็เลี้ยงดูป้าได้ดี เลี้ยงมาได้จนกระทั่งป้าเริ่มหางานเองได้ ที่ร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่ง แต่ว่าในปี 2005 นะมันเกิดเหตุระเบิดขึ้นที่โรงงานไมเทค เชื้อไวรัสจากโรงงานนั้นแพร่กระจายไปทั่วโลกเลยล่ะ แล้วเชื้อไวรัสตัวนั้น มันให้กำเนิดสิ่งที่รัฐบาลเขาเรียกกันว่า Overheart เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในตัวเราทุกคนอยู่แล้ว ไวรัสตัวนี้จะไปกระตุ้นด้านมืดของจิตใจคนให้ออกมาในรูปแบบ ของรูปลักษณ์ภายนอก จนกลายเป็นสงครามโลกที่กินเวลามาตั้ง2 ปีนะ กว่าสงครามจะจบได้ แต่หลังจากนั้นป้าก็เอาชีวิตรอดมาได้นะ จนกระทั่งวันหนึ่ง ครอบครัวบาเลตมารับป้าไปเลี้ยง ชีวิตป้าก็ดีขึ้นทันทีเลยล่ะ จนกระทั่งไปโรงเรียน ถูกบูลลี่จากสิ่งที่เคยเป็น ถูกกลั่นแกล้งได้ทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อ5 ปีก่อน เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับครอบครัวของป้า นายท่านและนายหญิงเสียชีวิต โอเวอร์ฮาร์ทในตัวป้าได้ตื่นขึ้น และฆ่าคู่กรณี ป้าพยายามเก็บเรื่องนี้เป็นความลับต่อสาธารณะ แต่ดูเหมือนจะเก็บได้ไม่นาน ป้าและคุณหนูถูกตามล่าตัว จนกระทั่งวันหนึ่ง อยู่ๆก็บ้านทั้งหลัง รวมทั้งป้าและคุณหนู ก็มาโผล่ที่โลกใบนี้
แล้วหลังจากนั้นล่ะ
ป้าได้เจอกับหนูไง ถึงตาหนูที่ต้องเล่าให้ป้าฟังแล้วนะ เด็กดี